คำถาม เทวดาประจำตัวท่านมีอายุขัยของท่านด้วยไหมคะในการลงมาช่วยดวงวิญญาณของเรา เพื่อให้วิญญาณของเราเนี่ยในการบรรลุธรรมเนาะ เทวดาทุกชนิดเทวดาทุกรูปแบบดวงวิญญาณมีเวลาทั้งหมดเหมือนดวงดาวหนูเคยฟังเรื่องดวงดาวแล้วใช่ไหมดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้านี่ก็คือ มีวันหมดอายุดวงดาวเนี่ยดับได้มันจึงกลายเป็นอุกาบาตต่างๆอะนะล่วงลงมาจากท้องฟ้าเทวดาเองก็เหมือนกันนะคะ เทวดาประจำตัวตัวรู้นะคะหรือพี่เลี้ยงของดวงวิญญาณเราเนี่ยมาจากนิพพานมาจากสภาวะนิพพาน เขามีเวลาเขาก็อยากกลับบ้านของเขาเหมือนกัน เขาก็อยากกลับบ้านเหมือนกันนะดวงวิญญาณของเราทุกดวง มีพันธสัญญาในการวนเวียนว่ายตายเกิดโอ้อันนี้มันกว้างหน่อยในดาราจักรเนาะ ในหรือในสังสารวัฏเนี้ย31ภูมิ31ภูมิก็ต้องไปดูข้อมูลเชิงลึก ผู้รู้ก็น่าจะเขียนพระสูตรได้ดีกว่าครูนะว่าแต่ละภพมีอายุเท่าไหร่ เหมือนครูเคยให้พวกหนูดูแล้วเทวดากี่ล้านปีพรหมกี่ล้านปีอรูปภพกี่ล้านปี พวกชั้นสัญญาเนวสัญญาขึ้นไปเหล่านั้นนะกี่ล้านปีมันมีบอกอยู่แล้วเนาะว่า แต่ละคนมีอายุไขเท่าไหร่แต่ละดวงวิญญาณมีอายุไขเท่าไหร่ดังนั้นเขามีวันหมดอายุนะคะ วิญญาณพวกหนูทุกคนก็มีวันหมดอายุเหมือนกันแปลว่าสมมติว่าชาตินี้ได้มีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์ ไม่ได้ปฏิบัติธรรมอะไรของเขาหรอก ตัวรู้ก็หาไม่เจอใช้ชีวิตเป็นคนปกติหนูจะเสียเวลาอีกหนึ่งชาติ เสียเวลาอย่างเงี้ยอีกหนึ่งชาติแทนที่ว่าหนูสมมติว่าหนูจะมีวงเวลาอยู่ประมาณ10วันสมมุตินะแต่จริงๆมันเยอะกว่านั้นมีเวลา10วัน แล้วพอหนูพัฒนาตัวเองตอนนี้หนูก็จะเหลืออีก9วัน เหลืออีก8วัน7วันถูกไหมคะแต่หนูไม่พัฒนาหนูก็จะเหลือ10วัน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 อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่คราวนี้10วันมันจะเป็น10วันไม่เต็มละมันจะเป็น10วันอ่อนเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เราเกิดมาจะไม่สร้างบุญเลยเนาะมันก็ต้องมีเอาบุญแต่ถ้าเกิดหนูเกิดมาชาตินี้ไม่ทำอะไรเลย นั่งนิ่งๆเป็นคนอยู่หรือว่ามัวแต่ทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นเขาหนูก็จะเอาแต่สร้างให้ดวงวิญญาณมีพลังงานต่ำหรือพลังงานลบสะสมก็อย่างที่จะได้ขึ้นสวรรค์สมมุติสวรรค์มีจริงก็จะลงสู่ภูมิต่ำ เพราะว่ากระแสจิตมันหนักคราวนี้ดวงวิญญาณทุกดวงหรือแม้แต่กระทั่งเทวดาประจำตัวเนี่ยมีอายุเวลาในการดูแลดวงวิญญาณของเราทั้งหมด ยิ่งหนูรู้ว่าหนูมีเทวดาประจำตัวหรือมีตัวรู้อยู่กับเรามากแค่ไหนแต่ตัวหนูเองเป็นวิญญาณที่ดื้อรั้นเป็นวิญญาณที่มันมีอัตตาตัวตนเป็นวิญญาณที่มาสร้างรูปสร้างนามเกิดขึ้นมีวิญญาณที่มายึดติดนะคะในเรื่องของการหลงมิติไปแต่งงานไป อะไรมีผัวมีลูกผิดหวังเสียใจอะไรแต่หลายๆอย่างอะความเป็นคนของเราอะนะคะ เทวดาประจำตัวของหนูรู้ว่าเขาจะมีเวลาในการดูแลเนี่ยจิตใต้สำนึกของหนูอยู่แค่ 30% วงจรจิต 30% 20% ที่ครูเคยอธิบายอะนะคะ ถ้าสมมติว่าวิญญาณของหนูเนี่ยมันจิตสำนึกมันไม่ดีไปซะแล้วมันถูกกินไปหมดแล้วคิดอะไรไม่ได้แล้วเขาก็จะอยู่ของเขาตรงนั้นเขาจะช่วยอะไรหนูไม่ได้ละ เขาก็ต้องรอดวงวิญญาณวนกลับมาเกิดอีกแล้วเขาก็มาเกิดคู่กับหนูอีก และหนูคิดดูว่าถ้าเกิดวิญญาณของหนูไม่บรรลุธรรมไม่กลับต้นธาตุของหนูให้ได้ เทวดาประจำตัวเขาก็จะวนเวียนประกบหนูอยู่แบบเนี้ยน่าสงสารจะตาย น่าสงสารจะตายใช่ไหมผู้รู้จึงเห็นว่า ตัวรู้ก็ดีใดๆก็ดีมาวนเวียนกับดวงวิญญาณของเราเนี่ยในสังสารวัฏนี้คือมันประกบกันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าจิตและเจตสิกมันมาประกบกันแบบนี้หลายภพหลายชาติเกินไปละจนเหนื่อย ดังนั้นแปลว่าวิญญาณจะรู้ว่าตัวเองเหนื่อยได้ก็เท่ากับว่าปัจจุบันนี้เขารู้ตัวเช่นวิญญาณรู้ละความเหนื่อยของตนเองในทุกในอริยสัจต่างๆว่ามันไม่เที่ยง มันไม่น่าที่จะมาเกิดอีกนะมันไม่น่าที่จะมาเกิดอีก เห็นอะไรก็เบื่อหน่ายหมดพวกนี้ต้องมีบุญเก่าสะสม ถ้าบุญเก่าเขาสะสมสูงเขาจึงจะพิจารณาเห็นอริยสัจได้ชัดแจ้ง ถ้าบุญเก่าเขาไม่มีสะสมเยอะเขาก็จะมองว่าโอ้ยอย่าไปสนใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติธรรมนักหนาไม่ต้องไปปฏิบัติหรอกเสียเวลา เอาเวลาไปเสียเวลาอะไรกับการที่ไปปฏิบัติธรรมมันต้องรวยชีวิตมันต้องประสบความสำเร็จต้องมาวัดกันที่เงินเขาว่ากันผลลัพธ์ที่นี่นั่นหนูกำลังโดนแบบว่าดวงวิญญาณหนึ่งหนึ่งที่เขาไม่ตื่น นึกออกไหมคะไม่ตื่นแล้วพยายามจะมาฉุดรั้งเราให้เราติดอยู่ในเมทริกของความเป็นมนุษย์โลก ดังนั้นหนูต้องสร้างบารมีเพราะฉะนั้นทุกคนมีสิ่งที่เป็นทางของตัวเองคือบุญและบารมี ถ้าเรายิ่งสะสมบุญมากแค่ไหนบุญก็จะพัดพาเนาะเหมือนกระแสลมพัดพาให้เราไปเจอทางของมรรค ถ้าหนูทำบาปมันก็จะพัดพาไปในทางของอกุศล บุญก็พาไปทางของกุศล ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวแต่ละคนบางคนทำบุญแต่ไม่พิจารณาอะไรเขาก็บุญของเขาก็เป็นพลังงานบวกที่รออยู่ตรงนั้นเขาอาจจะขึ้นไปวิญญาณเขาก็อาจจะติดขึ้นไปอยู่ในชั้นพรหมลูกฟักหรือชั้นสัญญาเนวสัญญากายสัญญาขึ้นไปก็ไปอยู่ในอายุนั่นอีกอ่ะอาจจะล้านล้านปีโลกล้านล้านปีแสงอะไรก็ว่าไปอายุดวงดาวอะนะมันก็ขึ้นไปอยู่ตรงนั้น ครูก็ไม่รู้ว่าในเรื่องของการนับอายุนี่ใครเป็นผู้รู้ที่เขาสามารถนับได้ครูก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะครูไม่รู้ ครูมองว่าไม่มีอาจารย์คนใดสอนเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตอะ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์สอนเราในแค่ปัจจุบันดังนั้นครูจะไม่ทราบเลยว่ากี่ปีแสงอะไรปีแสงแต่คำสอนครูบาอาจารย์เข้ามาว่ามี31ภูมิแล้วเขาก็บันทึกไว้สืบๆกันมาเนาะอันนี้ก็เป็นอากาลิโก แล้วก็เป็นปัจจตังก็ต้องรู้ได้เฉพาะตนแต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าๆของเราแล้วเนี่ย วันที่มันยังมีเลย วันที่ในโลกมนุษย์1ถึง30วัน1ถึง31วัน1ถึง28 29วันในเดือนกุมภาเฉพาะบางเดือนมันยังมีเวลาของมันเลยอะในรอบการทำงานเวลามันมาในรอบการทำงานของระบบทั้งหมดระบบสุริยะจักรวาลมันจึงมีวันเวลากลางวันกลางคืนเกิดขึ้นพวกนี้ก็ต้องลึกอีกเนาะมันก็เป็นเรื่องของอจินไตยวิมุตติ ทีนี้เมื่อเทวดาเขามาอยู่กับเราบารมีเทวดาประจำตัวญาณบารมีอะไรพวกนี้มาอยู่กับเราแล้วเราไม่ปฏิบัติดีไม่ปฏิบัติชอบ เขาก็จะเดินทางมากับเราแบบนั้นถ้าสมมติว่าหนูคิดว่าไม่เป็นไรชีวิตดวงวิญญาณไม่มีใครรู้หรอก ตอนนี้หนูรู้ตัวไหม ตอนนี้รู้ตัวยัง
รู้ตัวค่ะ รู้ตัวแล้วค่ะ
ทุกข์ไหม
ทุกข์ค่ะ
สุขไหมมันก็มีทุกข์ๆสุขๆปนกันจะให้มันสุขตลอดเป็นไปได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้สุขตลอดก็เทวดาอย่างเดียวแต่เทวดาสุขตลอดก็ยังเป็นกิเลส ก็ยังมีด้วยเจอกิเลสอยู่แต่สุขแบบไม่มีอะไรเลยก็คือนิรามิสุขหรือบรมสุขคือนิพพานเนาะอันนี้พวกนี้ต้องวางจิตให้ได้ตอนเป็นกระแสของโลกแปลว่าปัญญาต้องรู้อริยสัจให้แจ้งให้แจ่มต้องรู้ทุกกายทุกจิตให้ชัด นะคะแล้วก็รักษาอารมณ์อาการของตัวเองไว้เป็นเนืองๆจนกว่าจะตายอันนี้ก็เชิงลึกหน่อย นะคะถ้าหนูว่าเอ้ยหนูไม่รู้สึกตัวหรอกตายไปก็ไม่รู้เรื่อง ปัจจุบันนั่งเนี่ยยังรู้เรื่องแล้วเลยว่าเรามีกายทิพย์กายในกายแสงยังมีความทุกข์ความมีความสุขเลยแล้วถ้าเกิดสมมติว่าหนูได้เกิดมาอีกรอบนึงหนูจะไม่มีความรู้สึกได้ไงมันมีความรู้สึกอยู่แล้วมันเป็นจิตดวงเดียวกัน มันเป็นก้อนธาตุดวงเดียวกันใช่ไหมมันเป็นอันเดียวกันยังไงมันก็ต้องรับรู้ความรู้สึกตามนั้นอยู่แล้วผู้รู้เขาเห็นแล้วในตนเองวันนี้ว่าฉันเคยสุขมาฉันเคยทุกข์มาเคยสุขเคยทุกข์เคยสุขเคยทุกข์จนเบื่อ เบื่อเขาจะทำยังไงล่ะเพื่อจะเป็นทางสายเอกนะก็ต้องอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ขึ้นไป และมันจะเห็นพวกนี้มาโอ้พอมันเข้าใจแล้วมันก็จะไม่ไปอยู่พอไปอยู่ในทุกข์ก็เหมือนอยู่ในกองไฟ อยู่ในสุขก็เหมือนอยู่ในกองน้ำอยู่ในบนน้ำน้ำยิ่งลึกก็ยิ่งจมเห็นไหมฮะถ้าเราว่าเย็นดียิ่ง ยิ่งลึกก็ยิ่งจม แต่ความสุขแต่ความทุกข์มันก็เหมือนอยู่ในกองไฟ ยิ่งร้อนก็ยิ่งไหม้เห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือไฟมันให้ทุกข์ทั้งหมดอ่ะ สุขก็ทุกข์ ทุกข์ก็ทุกข์มันอยู่ที่ว่าผู้พิจารณาจะเอาตรงไหนเมื่อผู้พิจารณาเขาเห็นแก่นหมดแล้วว่ามันไม่ควรที่จะลื่นลมในอะไรเลยน้ำก็ไม่ใช่สุขจริงไฟก็ไม่ใช่ว่าจะทุกข์จริงดังนั้นเราจะทำยังไงเมื่ออยู่เหนือน้ำเหนือไฟไปก็อยู่เหนือธาตุทั้งสี่ไป ธาตุดินน้ำลมไฟอากาศอยู่เหนือมันไปเลยแล้วสลายของพวกนี้ออกให้หมดซะก็คือดับขันธ์สลายขันธ์ออกให้หมดซะก็อยู่เหนือมันไป นะถ้าเราเข้าใจดวงวิญญาณแล้วยกกระแสปัญญาขึ้นไปตรงนี้จิตมันจะยกเองแรกๆของผู้ที่จิตมันไม่ยกมันจะกลัว มันจะกลัวมันจะรั่วมันจะหลอกมันจะหลอนแล้วมันจะไม่มีความพยายามผู้พยายามจะเห็นทางนะแต่ผู้ที่ไม่มีความพยายามจะมองแม้กระทั่งว่าไม่เห็นทางเลย นะ อันนี้เทวดามีวาระของเขานะมีเวลา ในการมาเกิดอยู่แล้วแล้วก็ในการที่เขาจะตัวรู้ที่จะอยู่กับตัวเราเนี่ยเขาก็มีกำหนดเหมือนกัน ถ้าเราปฏิบัติวิญญาณดีตัวรู้ก็จะไปทางวิชา ไปทางตื่นไปเรื่อยๆถ้าเราปฏิบัติดวงวิญญาณไม่ดีตัวรู้ก็ไปทางอวิชชานะเห็นไหมไม่ได้แปลว่าทุกคนจะศักดิ์สิทธิ์หมด ถ้าครูเจอเทวดาประจำตัวหรือเจอญาณบารมีหรือว่ามีกายทิพย์กายในกายแสงแต่วิญญาณตัวครูอ่ะหมาไม่แดก วันวันหนึ่งหลงแต่โลกหลงแต่ทางไม่เอาอะไรเลยอยู่ในทิฏฐิมานะไปตัวรู้วันหนึ่งเขาก็ทำให้ครูถูกรู้ตามสภาพจริงก็คืออวิชชาไม่ใช่ถูกรู้ด้วยวิชาเห็นไหมคะ ตัวรู้นี่ไม่ใช่ว่าจะรู้หมดนะไม่งั้นคนเจอเทวดาประจำตัวเขาก็นอนหลับกันอยู่ที่บ้านไม่ต้องมาฝึกสิใช่ไหม ก็เพราะว่ามันจะเป็นอวิชชาได้ มันไม่ใช่วิชาไง ผู้รู้จึงเห็นว่าแม้กระทั่งเรารู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีมันไม่ควรไม่ประมาท นะกับการใช้ชีวิตมันก็จะรู้ไปเรื่อยๆรู้จนส่งกระแสจิตขึ้นไปสู่วิญญาณสู่ความบรรลุนั่นแหละบรรลุขั้นต้นก็พระโสดาบัน หรือว่าเข้าอยู่ในกระแส นะกระแสอริยะต่างๆก็ยังดีไงดีกว่าไปอยู่ในกระแสโลกิยะใช่ไหมยังอยู่ในกระแสของอริยะมัน ก็ยังมีกำลังมากกว่าแต่กระแสของโลกิยะเนี่ย มันทุกๆสุขๆอ่ะบางทีมันก็ทุกข์บางทีมันก็สุขแต่มันไม่มีปัญญามันมีปัญญาทางโลกเหมือนกันแต่มันไม่มีปัญญาแจ้งทางธรรมไงซึ่งผู้รู้เขาไม่อยากอยู่ในกระแสนั้น กระแสนั้นเป็นกระแสที่เบื่อน่าเบื่อกระแสครัวเรือน เนาะไม่ใช่กระแสของการปล่อยวางดวงวิญญาณสู่สุญญตาได้นั้นใช้ชีวิตทุกชีวิตนี่อย่าประมาทนะ การสร้างสมบารมีและการเดินในเส้นทางคำสอนเนี่ยเกิดจากดวงวิญญาณได้ตั้งอธิษฐานจิตแต่ละภพ ที่ตนได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ด้วยไหม และในการเกิดแต่ละภพดวงวิญญาณดวงเดิมจะมีโอกาสได้รู้สึกตัวในการเปลี่ยนแปลงเส้นทางในแต่ละครั้งด้วยไหมมีองค์ประกอบอย่างไรบ้าง นะคะ รู้สึกว่ามีโอกาสเรียนรู้ความเป็นดวงวิญญาณเมื่อกี้ครูได้พูดไอหัวข้อพวกนี้ของหนูเนี่ยรวมๆกันไว้แล้วนะรวมๆกันไว้แล้วว่ามาลักษณะของแบบไหนก็ครูถึงบอกแล้วว่าคนที่เขาสะสมบารมีมามันจะมีอยู่ทางเดียวหาทางแต่จะกลับบ้านอ้าวยกตัวอย่างง่ายๆพุทธเจ้าเนาะ พุทธเจ้ามีวัง มีทุกอย่างเลยอย่างที่หนูเห็นในประวัติอะเห็นได้ดีได้ชัดกว่าครูได้มีทุกอย่างเลยแล้วทำไมพระพุทธองค์ไม่สร้างอำนาจใหญ่โต ไม่สร้างอาณาจักรไปเรื่อยๆล่ะรวยแล้วนี่เงินก็มีถูกไหมเปสิเปสาวเปนู่นเปนี่ดิเห็นไหมล่ะเป็นสายเปไปแต่ทำไมจึงหาทางกับความหลุดพ้นล่ะเพราะว่าบารมีพระพุทธองค์สะสมโพธิสัตว์มา500ชาติแล้ว เขาสะสมมาหมดแล้ว อย่างหนูตัวหนูก็เหมือนกันเพื่อนอาจจะบอกว่าแจงมึงต้องรวย ชาตินี้ทำไมมึงไม่รวยทำไมมึงขี้เกียจแต่ใจกูไม่อยากจะบรรลุอ่ะใจกูมันไม่เอาทางนี้ว่ะมันอยากจะแบบว่าทำแค่พออยู่พอกิน อยากจะสงบเหลือเกินมันก็พูดกันยากเพราะว่ามันสะสมบารมีมาทางนั้นคราวนี้มันมองไม่เหมือนกันละมันเหมือนอาทิตย์กับน้ำอ่ะ อาทิตย์ก็เห็นเงาไอ้น้ำก็เห็นเงาดวงอาทิตย์ก็หลอกกันไปหลอกกันมาเนาะมันเป็นเงาจิตมันหลอกกันไปหลอกกันมาพระอาทิตย์ก็มองเห็น เงาของตัวเองอยู่ในน้ำก็คิดว่าตัวเองมีสองดวงที่ไหนได้มันเป็นเงาของจิตเหมือนกัน เพื่อนที่เขามองหนูเขาก็จะมองว่าทำไมต้องไปหมกมุ่นกับการปฏิบัติธรรมกับการฝึกตัวเองทำไมไม่อะไรยังไงรวยอย่างฉันสิเพราะนั่นเขากิเลสเขาหนา เขาไม่พิจารณาเขาพิจารณาไม่ได้ ใช่ไหมคะแต่เราจะไปเทียบกับเขาได้ไหมไปเทียบกับเขาทำไมไปเทียบกับไปดูพระพุทธเจ้าไม่ดีเหรอใช่ไหมล่ะครูใหญ่มีครูอาจารย์มีไปดูสิขนาดพระองค์เป็นตั้งกษัตริย์แล้วที่สุดของพระองค์แล้วอ่ะ เก่งใน18วิชาทุกอย่างโหราศาสตร์ดาราศาสตร์ทุกสิ่ง เก่งในการปกครองหมดเลยทุกอย่างพระสูตรได้หมดอะไรได้หมดทุกอย่างรู้ทั้งจักรวาลและพิภพ ย้อนไปเป็นอเนกอนันต์ซึ่งตาของเราแค่ย้อนไปประตูหน้าบ้านเรายังจำไม่ได้เลยแต่พุทธานุภาพพระองค์ย้อนไปได้ต่อได้โอ้โห หลายสิ่งหลายอย่างมากเราไปเดินตามครูใหญ่สิเราจะไปเดินตามอีหอยกาบทำไมอีหอยกาบบอกโอ๊ยมันก็แค่นั้นสุดท้ายเป็นไงเราก็เห็นอยู่แล้วว่าคนรวยก็ตายคนจนก็ตายแต่วันนี้ที่เราได้สติ สมาธิปัญญา ใช่ไหมคะสติสมาธิปัญญาได้อินทรีย์ทั้ง5พละ5ของเราแก่งกล้าทำงานก็ไม่ใช่ว่าขี้เกียจจนแบบไม่เอาอะไรเลยก็ตื่นมาก็ทำเต็มความสามารถเขาบอกว่าเป็นเต็มความสามารถของมนุษย์แต่มนุษย์คนใดเขาทำได้เกินกว่าเขาหรือเขารวยหรือเขามีวิธีการเราก็อนุโมทนา มันเป็นปัญญาเขาเนาะมันเป็นดวงของเขามันเป็นโชคของเขามันเป็นบุญของเขาเราก็เห็นว่าพี่ทำบุญเยอะ สร้างกุศลมาดีพระเจ้าบอกให้ทานจึงรวย เห็นไหมคะให้ทานก็จึงรวยได้เราไม่เคยให้ทานมามันก็ติดติดขัดขัดซะหน่อยแล้วทำไมล่ะก็เร่งความเพียรสิ เร่งความเพียรแปลว่าเราก็ให้ทานได้ไอ้ให้ทานไม่ใช่ว่าเร่งเพื่อรวย ยกจิตของเราออกจากความตนีทีเหนียว ให้เพราะความตนีให้เพราะควรจะให้ให้ทานให้กับใครบ้างหนึ่งทำบุญกับพ่อกับแม่ ใกล้ตัว เห็นไหมตราบใดปัตตภีนี้ไม่มีพระอริยะเจ้าตนใดเลยก็ให้ทำกับพ่อกับแม่ นะสองครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทองค์ความรู้ให้กับเรานะทำกับเขาบางคนไม่อยากทำครูบาอาจารย์กลัวครูบาอาจารย์เอาไปกินไม่อยากทำทำให้กับเขาสิเขาประสิทธิ์ประสาทเพราะว่าเราเนี้ยเราเกาะความรู้เนาะ เราเกาะความรู้ท่านเราเกาะปัญญามหาปัญญาท่านเราก็ทำไปท่านมีบุญมีอะไรก็มันก็สร้างไปอย่างนั้นเราก็หดจิตของเรามาให้อยู่ในประมาณด้วย ไม่ใช่ไปทำเขาขออะไรก็ให้หมดไม่ใช่มีปัญญาว่า เราควรจะทำกับใครบ้างเนี่ยทำบุญกับคนที่อยากรับ คนที่ไม่อยากรับก็ ไม่เป็นไร แต่บางทีก็ไอ้ตรงนี้ก็เป็นสองคมอีกนะและการทำบุญกับคนที่เราอยากให้ แต่ฝั่งนู้นเขาไม่ยินดีเราก็คิดว่าเราไม่ให้เขาแต่ก็สละออกไปได้อีกเช่นเขาไม่เอาก็ไม่เป็นไรก็เราให้เขาจะเอาไปทิ้งไปขว้างก็แล้วแต่เขาเราอยากให้ทุกอย่างของการทำบุญมันเป็นการสร้างทานบารมีทั้งหมด เป็นการตัดความตนีทีเหนียวออกจากตัวเราทั้งหมดเราอย่าไปคิดอย่าไปเลือก พวกเลือกบุญทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ไปอยู่ในชั้นพรหม ไปติดอยู่แงกอยู่ในเหล่านั้นติดบุญเสพบุญเลยไม่มีปัญญาเห็นไหมทำไปเรื่อยเพราะกลัวตัวเองยังไม่รวย กลัวตัวเองจะไม่อะไรบุญศีลทานภาวนาอะไรพวกนี้หาน้อง คนที่เขามีปัญญาในการทำเขาทำเพื่อส่งวิญญาณตัวเองสู่ปัญญา สู่การก้าวข้ามสู่ความโง่ทั้งหลายสู่ความไม่รู้เขาไม่ได้ทำเพื่อหวังรวยไม่ได้ระวังเพื่อหวังอำนาจวาสนาบารมีอะไร คราวนี้บุญพวกนี้มันเป็นตัวหนุนตัวรู้ก็เป็นตัวหนุนอะไรก็เป็นตัวหนุนพวกนี้มันพูดยากเนาะเพราะว่ามันเป็นนาม มันเป็นนามมันเป็นสิ่งที่มันไม่มีรูปจับต้องไม่ได้มันเป็นมิติ5 6 7ก็แล้วกัน นะพอเราเกิดมาเป็นมนุษย์ชาตินี้ตูมหน้าตาเราสวย คนเชียร์ก็เชียร์ว่าเอ้ยเราควรจะไปทำอย่างอื่นนะที่มันรวยได้กันนั้นนะไม่จะต้องมาเปหิตนเองปฏิบัติจิตใจพวกนี้มันตอบไม่ได้หรอก มันเป็นเรื่องของบารมี พอเราสะสมบารมีมาหมดแล้วมันก็เต็มกำลังนะมันก็เต็มกำลังของเราสมมติว่าเราเคยฝึกมาก่อนเราเคยเดินมาก่อนมันก็ รู้อริยสัจในสังสารวัฏนี้ว่ามันเกิดความไม่เที่ยงทั้งปวง ไม่น่ายึดถืออะไรเลยอ่ะ ไม่น่าอะไรเลยเราก็อยากจะทวนกระแสกลับไปอะไรเราก็ไม่เอาแล้วแต่ในระหว่างการฝึกฝนมันจะแย่งกระแสจิตตนเอง ระหว่างโลกิยะกับโลกุตระไอ้ตรงเนี้ย เส้นทางเหล่านี้ ผู้ที่มีสะสมบารมีมาหรือมีญาณอย่างรู้ใดๆมาของเก่าๆมานะคะ ที่มันไปไม่รอดอ่ะ ก็เพราะมันไปติดเขาเรียกว่าติดอัวเขาอ่อนเนาะ แปลว่ามาติด ผู้หญิงซะมาติดผู้ชายซะมาติดเงินซะมาติดทองซะไอ้ญาณบารมีหรือญาณอย่างรู้เก่าๆหรือเทวดาประจำตัวเก่าๆของเราที่เรามี มันก็เสื่อม นึกออกไหมมันเป็นฤทธิ์หนึ่งของจิตฤทธิ์หนึ่งของอภิญญามันก็เสื่อมมันเสื่อมไปตามกาลแล้วพวกนั้น ดังนั้นเวลาพวกเราทุกคนมีตัวรู้บางคนก็ถามว่าแม่ครูแต่ก่อนหนูเคยสื่อกับข้างบนได้เดี๋ยวนี้ไม่ได้หลายๆสายนะที่เขามาถามครู เดี๋ยวนี้ทำไมมันไม่ได้แล้วล่ะ ทำไมมันสื่อไม่ได้แล้วล่ะมันไม่ยากเลยน้องมันหลงโลกไปแล้ว ทิพย์กายทิพย์มันไปหลงเป็นกายเนื้อหมดแล้วเนี่ย มันไปหลงในความกิเลสหมดแล้วมันก็เลยเกิดความหยาบเกิดขึ้นเนาะกายทิพย์ก็เป็นสิ่งที่ละเอียดมองไม่เห็น เห็นไหมคะถ้าเกิดเราเอาอะไรไปสะสมเขาหน่อยๆเนี่ยนะสมมติว่าเป็นลมเนาะลม ตอนนี้มันก็พัดของมันอยู่ เราไม่เห็นหรอกนะมันก็พัดของมันอยู่อ่ะแต่ถ้าเราเอาต้นไม้ไปปลูกหนูจะเห็นลมไหมคะนี้หนูก็ไม่เห็นลมแต่หนูเห็นต้นไม้มันแกว่งปลิวละ เหมือนกันกระดาษอ่ะนะเราเอามามัดไว้ผ้าก็ได้อ่ะตอนนี้ลมมันก็พัดอยู่นะแต่ถ้าหนูอยากเห็นมันว่ามันมีจริงๆหรือเปล่าหนูก็เอาผ้าไปปักกลางนาเดี๋ยวมันก็พัดให้หนูเห็นเห็นไหมก็เหมือนกันไอ้กายทิพย์เราก็ไม่เห็นมันหรอก ไม่เห็นมันหรอกแต่พอเราเอาตัวเราที่เป็นกิเลสไปเกาะเขาเกาะเขาเกาะเขาไอ้กายทิพย์มันก็กลายเป็นกายหยาบไปซะในที่สุด มันก็เห็นว่าโอ้นี่เหรอกายทิพย์มึงทำไมนิสัยพฤติกรรมมึงถอยเหลือเกินมันก็กลายเป็นเห็นเป็นกายหยาบไปซะนั่นแหละ พอเข้าใจตรงนี้ไหม
เข้าใจ
อย่างกายทิพย์ในตัวเรามองไม่เห็นด้วยตาเนื้อก็เหมือนลมมองไม่เห็นหรอกด้วยตาเนื้อนั่นน่ะ แต่หนูเนี่ยลองเอาผ้าหรืออะไรไปตั้งกลางนาเดี๋ยวมันก็พัดมาลมมันก็จะปลิว ใบธงให้เราเห็นว่าโอ้เนี่ยมันเกิดการพัดอยู่แล้วไม่ได้อยู่ที่ลมนะมันอยู่ที่ธงอันนี้ธงมันพัดของมันอยู่แล้ว มันพัดของมันนะคะ เหมือนกันกายทิพย์ของเราเรามองไม่เห็นด้วยตาของเราหรอก ใช่ไหมคะมองไม่เห็นเลยมันเป็นละเอียดจัด แล้วยิ่งกายพรหมมันก็ละเอียดละเอียดยิบละเอียดกายนิพพานก็ยิ่งไม่มีตัวเลยกายนิพพานก็คือไอ้ทิพย์ต่างๆไม่มีเป็นตัวขึ้นมาเลยไม่มีแม้กระทั่งลมแม้กระทั่งจับไม่ได้อะ ว่างไปหมดเลยเอาอะไรไปตั้งก็ไม่ปลิว ผ้าก็ไม่ปลิวต้นไม้ก็ไม่แกว่งแล้วมันกลายเป็นหนึ่งเดียวไปหมดเลย มันกลายเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลย เนี่ยคราวนี้ไอ้ตัวเราอยากรู้ว่ากายทิพย์มันหยาบหรือยังก็ดูนิสัยเราปัจจุบันนี้สิถ้านิสัยเราไปทางแรดอย่างเงี้ย แรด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 ไปเรื่อยเขาให้ไปทางมรรค ทางกายทิพย์ไม่ไปไปทางโลกทั้งหมดมันก็เกิดของกระแสของความหยาบเกิดขึ้น หยาบขึ้นมาหยาบขึ้นมาหยาบขึ้นมาเรื่อยๆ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 คราวนี้จากไม่เห็นกายทิพย์เป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นคราวนี้กายทิพย์ของคนนั้นจะรู้เป็นไงก็ดูเจ้าของปัจจุบันนั่นแหละ ว่าเขามีภูมิรู้ภูมิธรรมใดๆมันสอดคล้องกับกายทิพย์ของเขาที่อยู่ไหมหรือมันมีแต่ความหลงโลกหลงทางไปเสียแล้วอันนี้ก็มองได้โดยตาเนื้อนี่เลยไม่ต้องใช้จิตอภิญญาอะไรละตาเปล่านี่เราก็มองเห็นแล้วว่ามึงปฏิบัติธรรมมึงไม่ปฏิบัติธรรมวะ แค่นี้ก็รู้แล้ว
โลกภายในสะท้อนโลกภายนอกใช่ไหม
ใช่ โลกภายในสะท้อนโลกภายนอก มันสะท้อนออกมา ว่าคนคนนั้นเป็นยังไงอย่างเงี้ย ก็เอาโลกภายในสะท้อนภายนอกไงแล้วหลวงปู่ครูบาท่านปฏิบัติธรรมเนาะจะให้ท่านมาแต่งชุดกางเกงยีนเสื้อยืดซะมันก็ไม่ใช่ท่านก็อยากจะไปสุดโต่งคือมันจะใส่กางเกงยีนเสื้อยืดมันก็ได้ แต่ที่สุดของคำว่า นักบวชในภาค3มิติหรือนักปฏิบัติในภาค3มิติเนี่ยสูงสุดคือการบวชเข้าสู่ศาสนา เพราะว่าท่านไม่ถ้าท่านไม่ไปฝากตัวเองอยู่ในชุดนั้นแล้วที่พระอานนท์ออกแบบมาแล้วมันก็ยังเป็นเขาเรียกว่าอะไรสมมุติมายาคติของโลกมันก็ยังเปรียบเทียบอยู่อันที่จริงแล้วมันไม่มีชุดหรอกนะ ชุดเขียวชุดแดงชุดขาวอะไรเงี้ยมันไม่มีหรอกแต่มันเป็นมายาคติก็เมื่อวิญญาณนี้มันอยู่ในสมมุติของมายาคติอ่ะมันก็ต้องทำตัวเป็นมายาคติตามเหมือนกันเพื่อจะให้สะท้อนว่าฉันเป็นนักปฏิบัตินะนักบวชนะนักประพฤติธรรมนะนักประพฤติจิตนะอยู่ๆเป็นนักประพฤติธรรมประพฤติจิตแต่งตัวใส่เพชรสักล่งจ้งเลยมันก็ขัดแย้งไหมล่ะสมมติว่าครูสอนหนูเงี้ยครูขึ้นเกี้ยวขึ้นมา ใส่ชฎา7 เศียรครึ่งใส่ชุดประดับมุกประดับพลอย อย่างเงี้ยแต่งหน้าซะหนาตับเลยแล้วครูกำลังสอนเรื่องการหลุดพ้น สอนเรื่องการปล่อยวาง มันก็ดูแลมันคนเรามันก็ไม่ได้โง่เนาะมันก็แลดูมันใช่หรือเปล่าวะอย่างเงี้ย แต่ถ้าอย่างน้อยๆบุคลานิฐานของเรานะคะหรือว่าสมมุติของเรามันแสดงออกมาดูแล้วมันไม่ได้มีอะไรลกเกินเนี่ยครูก็มีเสื้อขาวเสื้อดำของครูอยู่อย่างเงี้ยตามสไตล์ของครูแบบเนี้ยมันก็ดูว่าไม่ได้รกเกินก็น่ากราบน่าไหว้ถ้าครูอยู่ครูใส่กางเกงขาเดฟขึ้นมา อย่างเงี้ยใส่ กางเกงลองจอนขึ้นมาหรือใส่อะไรขึ้นมาหนูก็จะอยากจะกราบเต็มมือไหมล่ะมันก็ไม่อยากกราบไงเพราะว่ามันเอาอัตตาเข้าไปส่องกันว่ามนุษย์ทุกวันนี้มันคุยกันด้วยเรื่องอัตตา ตัวตนเรื่องภาพลักษณ์ ใช่ไหมพอภาพลักษณ์ครูถ้าเกิดครูใส่ชุดขาวทั้งหมดเลยมันก็จะยิ่งน่ากราบกว่านี้อีกหรือไปบวชซะเลยโอ้ยิ่งน่ากราบมากกว่านี้อีกแต่ถ้าเกิดใส่ชุดนี้อยู่คนก็กราบไม่เต็มมือสักเท่าไหร่ก็ยังตัดสินอยู่ว่าก็มากราบครูไปกราบพระอาจารย์ดีกว่ามันก็ยังมีแบบนั้นไงพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติผู้รู้ทั้งหลายว่าที่สุดของตัวเองแล้วก็ ไปออกบวชซะ มันจะได้สิ้นสงสัยไปอีกเพราะว่าไม่ต้องมานั่งอธิบายอันที่จริงแล้วคือมันไม่มีอะไรแต่มันต้องมานั่งอธิบายว่าฉันบวชฉันไม่บวชมนุษย์มันไม่ได้มีปัญญาเหมือนกันทุกคนไง คราวนี้ผู้ที่เขารู้แล้วเขาก็ต้องหนักแน่นในตนเองอะว่าอะไรที่มันเป็นมายาคติสมมุติที่มันดูทุเรศทุลังตาเกินไปก็ลดหน่อยอะไรที่มันดูแบบว่าสมองสแมงเกินไปก็ให้มันดูได้หน่อยก็ไม่ใช่ว่าเละเทะเปะปังเหมือนแบบการปฏิบัติไม่อาบน้ำไม่อาบท่าเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าเกลียดเนี่ยมันก็ต้องดูตามหลักของธรรมชาติแล้วก็ความสมเหตุสมผลนะ ตรงนี้พอจะกระจ่างไหม
กระจ่างค่ะ
ดีละขอให้บารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเสียดยอดฟ้ายอดสวรรค์ ยอดวิมานกลางอากาศ ยอดตาลไม่ใช่ตาลยอดด้วนนะยอดตาล